และในคลิปวิดีโอนี้เราจะไปผจญภัยดำน้ำตามหางูหัวกะโหลกกัน
อุ้ยไร
ซึ่งแหล่งที่เราจะตามหาเป็นแหล่งธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ในเขาลึกและเป็นที่อยู่อาศัยของงูน้ำหลากหลายชนิด เริ่มภารกิจกันเลยและอุปกรณ์ที่เราเตรียมมานะครับผมจะเป็นหน้ากากที่สามารถใช้ดำน้ำและสามารถใช้หายใจได้จากบริเวณตรงนี้เลยมันโคตรเจ๋งและจะมีที่จับงูนะครับทุกคนครับและอันนี้อะไรอ่ะ
โอ้ยอย่างดี
หาสมบัติหาสมบัติ
อะไรวะอะไรพูดอะไรนะ
ไม่ได้ยินเลย
ที่หาสมบัติ
เอามาทำไม
เอามาหาสมบัติเผื่อมีอะไรมีค่าเอากลับไปให้หมดเลย
เออ
เครื่องหาโลหะเนี่ยถ้าเกิดเราเจอพวกเงินอะไรอย่างนี้นะครับที่จมน้ำอยู่เนี่ยโลหะมันจะถูกตรวจจับแล้วมันจะสั่นแบบนี้
เฮ้ยได้ยินเสียงอ่ะ เออมันสั่นตึ๊ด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 เลย
เ
สั่นไปผมจะลุ้นเลยว่าแหวนหรือสร้อยกันนั่นแหละ
ศึกครั้งนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งนัก เราเดินทางมาไกลกว่าหนึ่งร้อยกว่ากิโลเพื่อตามหางูหัวกะโหลก
ครับท่าน
สู้ไหม สภาพมึงสู้ ใส่หน้ากากและออกรบมันได้เลย บรรยากาศด้านหน้าของเราเนี่ยมันเป็นป่าที่ดิบแล้วก็ชื้นมากนะครับทุกคนนะมันจะมีทั้งงูบกงูน้ำนี่ก็จะเยอะมากตอนนั้นเรามาผจญภัยทุกคนจำได้ไหม
จำได้เอาผมมาทำอะไรอีกรอบเนี่ย
ครั้งที่แล้วเนี่ยผจญภัยกันแล้วก็เจองูหัวกะโหลกนะครับเอาง่ายๆเรียกที่นี่ว่าดงงูได้เลยนะครับทุกคนครับเย้แค่หน่วยสวัสดเย้ดอ เจออะไรไหมข้างล่างน้ำเคลียร์ไหมทหาร
เคลียร์มาก
เราสามารถมองเห็นได้ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ชัดแจ๋ว
ชัดเจนที่สุดแล้วก็น่าจะมีงูมาฉกฉกต่อไปน่ากลัวชิบหายเลย
โอเค โอเคทางไหน
มานี่มานี่มานี่เมื่อกี้ไปซ่อนเลยอีอุ้ยจะรวยแล้วเหรอ
ที่เราตามไปซื้อเรือย้อน
โอ้ เนี่ยกระพริบตุ๊ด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 นี่เลยสั่นจืดจืดเลย
อ่ะไปจับดิ ไม่มีอะไรเลยมีแต่หิน
อ้าว
ว่าดำดูเจออะไรปะ เจอปะ
อะไรบอสเจอ
โอ้
เฮ้ย
โหเรารวยแล้ว
เราจะรวยแล้ว
เออ
จะมีตังเปย์ผู้ชายเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
ไม่ได้เรื่องเลยเอาเครื่องนี้มาดิเอาไปโยนทิ้งเลย
โอ้
ก่อนที่เราจะเริ่มเดินทางเราก็ได้สังเกตเจอกับงูน้ำชนิดหนึ่งที่อยู่ในรูเราเจองูงู
เฮ้ยเจอเหรอ
อะไรที่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นเก่งไหมพี่ก็ลองสูงเข้าไปเราเจองูอยู่ในรูนะครับทุกคนตอนนี้
เฮ้ยอุ่นระวัง
ระวังมันฉูระวังนะ
เฮ้ยงูอะไรอ่ะ
นี่งูอะไรวะตัว
อุ้ยมันยาว
ฮะ
ใหญ่มาก
มาก
มันตัวใหญ่หรือเปล่าพี่
โอเคไม่ใช่งูที่เราตามหานะครับทุกคนเราจะไม่กวนครับไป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 ลูกไป
จับเข้ารูเลย
โอ้เราเจองูไปพี่
เฮ้ยใจ
ไปลูกไป
บ๊ายบายนะน้อง
บ๊ายบาย ใหญ่ เดี๋ยวเราจะแวะเติมพลังกันก่อนนะครับด้วยสแน็คแจ็คขนมถั่วและเตาอบกรอบแท้ๆตัวจริงขนมที่คิดบวกเข้ากับรสชาติต่างๆมาเป็นอย่างดีอร่อยทุกรสชาติไม่ว่าจะเป็นหอยสีน้ำเงินรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy
อร่อยเผ็ด
มัน
หอมกลิ่นหอยเชลล์ด้วยนะครับ
อือหือ
แข็งแรง อร่อยมาก และห่อสีส้มรสกุ้งคั่วพริกเกลือที่รวมเอาความเปรี้ยวเผ็ดมันเค็มรสชาตินี้ที่ผมบอกเลยว่าอร่อยลงตัวพอดีเลยอ่า ลองกินดูสิ
ว้าว ไม่ว่ารสชาติไหนๆก็อร่อย
ทุกรสชาติเลย วันนี้เนี่ยเป็นวันที่น้ำลดต่ำแล้วก็ขุ่นมากครับทำให้เราไม่สามารถมองอะไรเห็นได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเปลี่ยนวิธีนะครับเป็นเดินไปเรื่อยๆน่าจะง่ายกว่าบอสไหวไหมกระแสน้ำมันค่อยไหลบอสดำน้ำลงไปเลย <laughs> ผมจะมาดำน้ำครับทุกคนวันนี้น้ำมันตื้น <laughs> ดำได้แค่นี้ อ๋อเป็นไรไหม ดูดิ โอ้ยชิบหายแล้วแล้วแล้วกระโดดหาที่แตกอะไรวะ
ทำไมกูต้องโอ๊ย กูต้องล้มทุกงานเลยเนี่ย
ต้องเดินไปได้ไหม
โอ๊ยลงไม่ได้
ไอ้เป๋ชิบหายแล้ว
ไอ้เป๋ซะแล้ว
แล้วสภาพกู มึงดูสภาพกูเปิดตัวมาเว้ยทหาร อีนึงก็เป๋อีนี่ก็พุงออกไอ้นี่ก็ล้มบอสมึงอะไรบอส
ปัญญาอ่อน ติดอ่างติดอ่าง
โอ้พี่เมย์เจ็บอ่ะเฮ้ยบอสเอาให้ดีบอส
พี่เมย์ขึ้นไปนั่งพักไหม
โอ้ย
โอ้โอ้
เอาไปไหนอ่ะ
ไปไปหามันอย่างนี้แหละ
โอเคเดี๋ยวผมจะให้พี่เมย์พักก่อนเพราะพี่เมย์ขาพลิกนะครับ
ไอ้เป๋
กระโดดลงมาเป็นเมย์พิง เรียบร้อยเลยแม่พลิก ปวดมากไหม
ปวดมากเลย
ตอนนี้นะผจญภัยเหลือเพียงแค่พี่ก๊อตแล้วก็บอสแล้วก็ผมนะครับเดี๋ยวจะไปกันสามคนงั้นพี่ก๊อตวางกล้องลง
แล้วเราต้องไปด้วยกัน
ก๊อต พิง
แปลงร่าง
เราจะเดินเข้าไปลึกเรื่อยๆนะครับเนื่องจากวันนี้เนี่ยสถานที่ที่เรามาตอนแรกผมคิดว่าน้ำมันจะขึ้นสูงกว่านี้มันน่าจะประมาณนี้ปกติแล้วแต่วันนี้เนี่ยน้ำมันลดต่ำลงนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าฝนไม่ตกนะเราอาจจะเจอกับงูในระหว่างที่เราเดินทางเดินมาเรื่อยๆเราก็เดินทางกันต่อไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็เจอกับงูตัวหนึ่งที่กำลังว่ายน้ำอยู่
ไม้เล็กๆเลย เขาว่ายทวนน้ำเขาว่ายทวนน้ำดูดิ
โว้ไปไหนไปไปไปไหนแล้ววะ
ไอ้พี่เอาถ่ายดิ
ใครอยู่ใครอยู่
ไปไหนแล้ว
มันไปไหนแล้ว
เมื่อกี้เราเจอหัวกะโหลก
เฮ้ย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 นี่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 
เมื่อกี้เห็นแวบ
ไหนไหนไหน
เห็นเห็นไหมเห็นไหมมันเลื้อยมันเลื้อย
ไหนวะบอส
ๆนี่นี่นี่
นี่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 ที่ที่พี่เห็นเมื่อกี้
อ๋อนี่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 ไว้
เห็นหางไหมเห็นหางไหม
พี่ก็เจอปะอู้เจอแล้วอู้เจอแล้ว
เจอเจอเจอ
ในกล้องเห็นไหมพี่ก๊อต
เฮ้ยมันเห็นเห็น
นี่นี่นี่ว้าเราเจอกับงูเบบี้เจอตัวที่สองแล้วนะครับไอ้บอสเดินน้ำขุ่น
เฮ้ย
เยิ้ม โอเคโอเคผมจะเอาขาไว้ตรงนี้ถ้าเกิดมันไปตรงนี้เนี่ยมันจะฉกขาผมแต่ถ้าเกิดไปตรงนี้มันจะเข้าตะข่ายกับดักเรานะเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้หัว
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงตัวเห็นตัวอะไรตัวอะไร
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเห็นแล้ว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 กำลังจะเข้าใต้ดินอ่ะ
นี่ไงหัวมันโผล่มา
โอ้โอ้ผมคิดว่านี่เนี่ยเป็นน่าจะเป็นหัวงูหัวกะโหลกนะครับดูจากลายครับทุกคนมันจะเป็นดำสลับอู้
เฮ้ยมันเข้าไปแล้ว
ผมไม่รู้ว่าหัวเขาอยู่ตรงไหนไงผมเลยไม่ค่อยอยากจับ
ระวังมันแหวงกัดนะ
อ้าวผมกลัวผมกลัวโอ้โหเป็นวินาทีที่น่าตื่นเต้นมากเลยครับทุกคนผมจะโดนงูน้ำฉกแล้ว
เออบอก เฮ้ยเฮ้ย เออมันเออใช่หัวกะโหลกจริง
เฮ้ยงูหัวกะโหลกจริงๆด้วยโว้ยเราเจอแล้ว
ก่อนหรือเปล่าพี่
ยังไม่ทำอะไรเลยใช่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 
โอ้มันจะหนี
นี่นี่นี่งูหัวกะโหลกครับทุกคนเห็นไหม
เออใช่จริงๆด้วย
โอ้ยหัวหัวใช่เลย
งูหัวกะโหลกจริงๆด้วยนะครับทุกคนบอสบอสเอาขึ้นมา
ไงไงไง
ขึ้นมา
เลื้อยเร็วด้วยอ่ะ
ไปดูไปนึงนะเขาจะมุดหนีหวานเราได้แล้วยังไม่ทันทำอะไรเลยครับทุกคนมีทางเข้าป่าไปอีกลึกมากเลยแต่ว่าตอนนี้เราได้แล้วอะทุกคนสังเกตที่ตาของเขาครับตามันเป็นขุ่นๆผมไม่แน่ใจว่ามันกำลังจะลอกคราบหรือว่างูตัวนี้ตาบอดนะทุกคน
หรือ ตาเขาเป็นสีฟ้าหรือเปล่า
แต่พี่ว่ามันไม่น่าจะตาบอดนะตัวนี้ยังเป็นตัวที่เล็กอยู่นะครับโอเคเราจะปล่อยเข้าไป
ปกติสี
เว้ยพี่หวาดเสียวอ่ะ อย่าฉกนะลูก
มันเร็วมากเลยอ่ะ
ว้าวว้าว
ไปแล้วไป
บ๊ายบายน้อง
เฮ้ยเขาว่ายทวนอ่ะพี่ก๊อต
ไปทวนน้ำ
ใช่
ไปไหนแล้ววะ ที่เดิมอยู่ที่เดิม อะไร
เฮ้ยโอ้เข้าไปดูข้างในให้หน่อยดิลายมันเหมือนงูเลยนั่นน่ะ
เออว่าบอส
ตรงใบไม้ตรงใบไม้เห็นปะ
อันนี้งูบกไม่ใช่งูน้ำถ้าเราเข้าไปเฮียโดนฉกชิบหายเลยนะครับทุกคนอ่างูที่เราเจอไม่รู้ว่างูพันธุ์อะไรนะครับเป็นงูบกเนี่ยเขานอนอยู่ใต้กิ่งไม้เห็นไหมช้าๆนะ
โอ้โอ้โอ้เห็นแล้วงูอะไร
อุ้ยเรายาวมาก
โอ้ชิตเฮ้ยมันนิ่งมาก
น่าจะนอนหลบอยู่ใต้ใบไม้โอเคเราจะไม่เข้าไปนะครับทุกคนเพราะว่านี้มันเป็นงูบกแล้วเราไม่รู้มีพิษหรือเปล่าอันนี้อันตรายเกินไป อ้าปาตีนปาตีนหลุดอ้า ช่วยช่วยปาตีนฉันด้วย
มันดิ้นมันดิ้น
จับเลย
จับมาตีน
โอเค thank you เราเจอดอกอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่ามีรูปร่างคล้ายๆกับโคมไฟครับทุกคน
เออเฮ้ยมันสวยมากเลยไม่เคยเห็น
โอเค
ไปเจ็บตูด แล้วมัน
จริง
เดี๋ยวแล้วน้ำมันตีมันลุก
รู้ได้ไหมรู้ได้ไหมมัน
มันลุกไม่ได้
มือมามือมา ฟินไหม
จริงเนี่ยลากยังใหญ่เลยตรงนี้
ฟินไหม
ทิมตูดใหญ่ขนาดเนี้ยใหญ่ของบอสอีกอ่ะ
เฮ้ย Ladies and gentlemen มาดูสิว่าวันนี้เรามาเจอตัวอะไรกันอีกดึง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  อ้าวเฮ้ยหายอ๋อนี่ไง
โอ้ยตัวยังใหญ่เลย
ตุ่มตึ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 มว้าย Scorpion baby
เขาเรียกว่าเฮ้ยเขาเขาเรียกแมงป่องช้างปะ
ตัวใหญ่มาก ใช่มันตัวใหญ่บักเอฟมากเลยนะครับทุกคนสีมันไม่เหมือนกับที่เราเคยหาที่ทุ่งนาสีที่ทุ่งนามันจะเป็นสีดำนะครับทุกคน
มันเขียวเขียวเลยอ่ะ
เติมคนละสีว่ะ โอเค
อุ้ยไม่ดุร้ายด้วย
มึงไม่ดูร้ายสิก็มึงไม่ได้จับเขาไว้เขี่ยมันอ่ะบ๊ายบาย อุ้ยมันจะสู้แล้วนี่ไง สู้เหรอลูก อะไรบ๊ายบายไม่กลัวแล้วนะเข้าไปอยู่ในนี้
Scorpion Scorpion ทุกคน ทุกคนเคยเห็นตั๊กแตนไม้ไหม มันหายากมากเลยนะแก
ถ้าเกิดไม่เข้ามาในป่าที่อุดมสมบูรณ์ไม่มีใช่ปะ
ไม่มีเลยแก แบบหลังบงหลังบ้านเนี่ยหาไม่มีเลยนะเราต้องมาดูในป่าที่อุดมสมบูรณ์อย่างนี้นิ่งๆ
อุ้ยตั๊กแตนไม้หายากมากนะครับทุกคนและเป็นสัตว์สงว่นด้วยเราจะจับไปไม่ได้นะครับเพื่อนๆครับ
ใช ย่าดูดิ
อุ้ยแต่ว่าเท่มากเลยอ่ะไปเถอะปะ
ทำตัวนิ่งๆเอาไว้แบบพวกหลบพวกนักล่า
เออเอาไปปล่อยเขาสิเดี๋ยวกูจะโดนจับ
อ่ะ อะไร
โอ้ทุกคนเราเจอกับงูสายรุ้งทุกคนดูดิ โอ้มันเข้ารูมันเข้ารูมันเข้ารูอ่ะดังนั้นผมขอดึงออกมานิดนึงนะครับทุกคนเรามาลากไม้นี้ออกมา
สวิงพร้อม
เอานี่ออกมาปุ๊บแล้วก็ออกมาได้เลยชื้มนุ่มๆนะลูกนะนุ่มๆเอ้ย
ได้
นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆเธอทำให้เขาตกใจเขาจะกัดเรานะครับแต่ว่า
อุ้ยน้องหน้าเบลอ่ะ ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่รู้ ก็คงเจ็บอะปกติเขาจะกินปลาเป็นอาหารเขาไม่ได้กินเราเป็นอาหารเขาไม่น่าจะกัดเราดูหน้าตาเขาสิครับทุกคน
หน้าแบลหน้าแบลเหมือนกันเลย
จุกกู จุกกู
หน้าน้องแบลเหมือนเราเลย
โอ้โหคาวาอิอ่ะ โหตอนนี้เขากำลังสำรวจอยู่ว่าที่นี่ที่ไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะปล่อยเขาเข้าไปแล้ว bye bye น้องไปลูกไปนะ
กลับบ้านเลย
อันนี้น่าจะเป็นรังของเขานะครับทุกคนนะเป็นที่อยู่อาศัยเขาแล้วเดี๋ยวปลาเล็กก็จะเข้ามาเขาก็จะฉกปลาเล็กกินนะครับ
อาณาจักรล่างน้อง
ไปแล้วจ้า bye bye
บ๊ายบาย
อุ้ยในรูในรูมีปูด้วย ทำไมปูอยู่กับงูอ่ะ
เอาเป็นเพื่อนกันครับผม
เอ้ยเข้าไปแล้วงูก็มารอกินปลาตรงนี้ปูก็มารอกินตรงนี้แสดงว่าตรงนี้เนี่ยปลาชอบมาพักน้ำแล้วก็โดนสวบชวบเข้ามา เอ้ย เอาละครับทุกคนตอนนี้เรากลับมาที่แคมป์ของเราแล้วนะครับ เจ็บขาอยู่ไหม
เย็บอยู่ใหญ่ แล้วก็อยากแกล้งไอ้บอส
อันนี้คืองูปลอมที่พี่เมย์เตรียมมา
เหมือนมากอุ้ยกระจกอุ้ยกระจก
บอส อู้นี่อู้ตัวใหญ่เลยโอ้โหกระโหลกตัวเดียวกันเลยลายพันธุ์เดียวกันเลยแต่ตัวใหญ่กว่า
อุ้ย อยู่นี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 ่
จับดีๆน้ำไปแล้วพี่ไม่เห็นค่อยๆจับได้ไหมจับหางอ่ะแล้วค่อยๆดึงออกมา
ได้ได้
ช้าๆค่อยๆดึงขึ้นมา
โอเค
เฮ้ยจับไม่ใหญ่อย่าเพิ่งดึงขึ้นมาเดี๋ยวมันฉก อยู่นิ่งๆก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆไม่เอาไปเลยขาขาขาฉกยัง คือมันเป็นไซส์ที่ใหญ่กว่าตัวตะกี้เยอะมากเลยครับทุกคนมันป้อมมากและอุดมสมบูรณ์มาก
ใช่ ตัวเท่านิ้วโป้งอ่ะ
ดูหัวดิ
เออ
หัวเท่านิ้วโป้งเลยอ่ะ
ขึ้นด้วยเห็นปะ
ใช่เฮ้ย
มันไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
เฮ้ยมันจับไม่ได้มันลื่นนะ
เอาไงอ่ะเอาเข้าไปแล้ว
น้ำคุณเอ้าเวน
ที่จับระบอส
ไม่ไม่ได้เอามา
เอาไอ้บอสเมื่อที่จับมาพี่แมวที่จับมาอย่าเร็วเพราะว่ามันจะแหวงฉกใช่ใช่ทุกคนตอนนี้เราเจอกับงูหัวกะโหลกที่ตัวโคตรใหญ่เลยนะครับแล้วก็ปกติแล้วอย่าไปหาจับมั่วนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยโดนฉกขึ้นมาอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับใต้ท้องจะเป็นสีขาวอย่างนี้เลยนะครับทุกคนครับนี่
อย่าทำให้มันตกใจ
อ้าวเป็นลายดำๆด้วย
ใช่ แล้วจะมีสีดำสลับกับน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนเป็น signature เลยแล้วที่หัวเขาเนี่ยที่เหมือนกันหมดเลยในงูหัวกะโหลกก็คือหัวเขาจะคล้ายๆลายหัวกะโหลก
อ๋อนี่เหรอที่
ใช่ไหม
ค่อยๆจับขึ้นมาได้ไหม
เรียกว่าหัวกะโหลกว่าอย่างนี้เหรอ
ได้ได้ได้
เฮ้ยผมว่าเขาก็ไม่ได้ดุร้ายขนาดนั้นนิ่งๆไว้นะ
มันมันเหมือนมันตกใจเรามันก็กลัวแหละ
ใช่ใช่ใช่เขาไม่เคยเจอเราไงแล้วตาก็จะแป๋วมากเลย
เป็นคนแวบแล้วใส
ใสๆล่ะลูกแต่เราไม่ควรที่จะไปลูบหัวเขานะครับถึงเขาจะ
ไหนตรงไหนตรงไหน
ๆใช่ใช่
ไม่มีพิษเพราะเขาอาจจะกัดเราแล้วก็เจ็บได้นะทุกคน
อะไรอะไรอะไรที่มันดูเป็นกะโหลกไหนผมขอดูหน่อย
ก็ในหัวมันนี่ไงลายหัวกะโหลกนี่ไง
ก็ดีหัวนี่แหละตรงไหนคือจมูกอ่ะ
ไม่รู้
มันมองเขาเรียกกันอย่างนี้ใช่ไหม
จ้าเอเป็นอีกชนิดหนึ่งที่คนที่รักงูแล้วก็ชอบเลี้ยงงูนะครับจะชอบเลี้ยงนะครับเพราะว่านิสัยเขาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ดุร้ายด้วยนะทุกคน
นิ่ง
ใช่
ใช่แต่ว่าด้วยเป็นการที่มันเป็นงูป่าเราก็ไม่อยากจะจับขนาดนั้นนะครับ
แล้วเนี่ยน่ารักแล้วเนี่ย อ่อนโยนนิดนึง
ไปดูด้วยกันไหมลูกไปอยู่ไหม
แม่สาวน้อย
โอ้แม่สาวน้อยบอสจ๋า
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้ <laughs> กลัว
โอ้โหแล้วตัวใหญ่ด้วยอ่ะพันธุ์กำลังดีเลยอยากเอาไปเพาะพันธุ์จังเลยอ่ะและนี่ก็คือสมาชิกใหม่ของพวกเรางูหัวกะโหลกยักษ์นะครับทุกคนว้าย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปแล้วก็สร้างบ้านให้น้องดีๆนะครับแล้วก็เลี้ยงน้องดีๆอุ้ยอย่ากัดนะอุ้ยอย่ากัดนะ อุ้ยอย่ากัดนะเฮ้ยมันจะกัด
เฮ้ยจริงเหรอ
อู้มันจะกัดอู้มันอ้าปาก
มันดมแล้วผมไม่เห็นเมื่อกี้
ใช่ ว้าวอย่างนี้เลย
เรียบร้อยเกือบเป็นนาคีแล้ว
น้องง่วง
น้องหาวโอเคครับทุกคนครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้าฝากสแน็คแจ็คขนมดีของคนดีด้วยนะครับขนมที่คิดบวกเข้ากับรสชาติต่างๆมาเป็นอย่างดีห่อสีน้ำเงินรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ห่อสีส้มรสกุ้งคู่ไปเกลือหาซื้อได้ที่ทั่วประเทศเลยราคาจะนำทั่วไปนะจ้าโอเคแต่ว่าตอนมันจะกินมันมันไม่ได้แบบ มันค่อยๆอ้า
ถ้ามันค่อยๆอ้ามันคือ
ใช่
หรือมันจะกินนิ้วพี่แล้ว
หาวเปล่า
อุ้ยอย่ากัดนะเฮ้ยมันจะกัดลองดิ
เออ
และนี่คืองูสมาชิกใหม่นะครับผมอีกสปีชีส์หนึ่งที่จะเข้าสวนสัตว์ hiend Zoo ของพวกเรานะครับอนาคตเราจะไปตามหาสัตว์ชนิดไหนจากธรรมชาติมาเลี้ยงอีกอย่าลืมติดตามกันสำหรับวันนี้สุดสลายบ๊ายบายจ้า
ไอ้
ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย ได้ยัง
ได้แล้ว
เอาเมจับกบมาได้เลยไปปล่อยดิไปไม่แกว้าย อาเมจับเขียด ไปเลยลูกไปหนีอาเมไปนะหายเจ็บขายังอ่ะ
ยังไม่หายเลย
แล้วเป็นเมพิงทำไม
เอาอยากเป็นมีงานทุก